สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นักตันนาริตี้ช่องยิงพีวันเลยจะพามารู้จักกับร้านกาแฟ ท่ากระยางคาเฟ่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ
โอเค
งั้นเราไปเริ่มชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเราข้ามสะพานไปดีไหม
ป่ะ โอเค
ก็จะมีปลานะคะ
อันนี้คือ
นี่ค่ะปลา
ข้างล่างนี่เป็นอะไรคะน่ะ
ข้างล่างก็เป็นน้ำ
เป็นน้ำใสไหม
ไม่ใส
ไม่ใสเหรอเป็นสีอะไรอ่ะ
เขียวค่ะสีเข้มด้วย
ไหนครับไปชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โอเค แล้วฝั่งโน้นล่ะ
รองเท้าหลุดค่ะ ฝั่งนี้ก็สีเขียวค่ะ
ไหน โอเคข้างล่างนี้ในน้ำนี่มีอะไรคะน่ะ
มีปลาค่ะ
โอเคงั้น
กับเศษขยะบางอย่าง
พาเดินชมหน่อยค่ะว่าสถานที่เขามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ตรงนี้คือสะพานนะคะ
อ่ะตรงเขียวๆนั่นคืออะไรคะน่ะ
ตรงนี้ก็คือทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้าหรือทุ่งนาคะ
อืมทุ่งนา
นาข้าวหรือเปล่าโอเค
ไม่ใช่ค่ะ เดินต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ
รูปอะไรคะน่ะ
จะเป็น เรือน เป็นเรือนต่างๆนะคะ
ไหนเรือนต่างๆยังกล้องยังไม่เห็นเลยค่ะ ไปทีละรายการสิคะ
อันนั้น ตรงนี้ก็คือเป็นรูปปั้นทำจากทองเหลืองนะคะ
ทำจากทองเหลืองเหรอคะเป็นรูปอะไรอะคะ
รูปปั้นโล โลมาค่ะตรงนั้นก็คือปูทำจากทองเหลืองเหมือนกันค่ะ
อืม อืมตรงไหนครับปู
นี่ค่ะ
อ๋อทำจากทองเหลืองเหรอ
ใช่
หนูรู้ได้ไงว่าทำจากทองเหลือง
เพราะว่าที่นี่มีตรงข้ามกันมีโฮมสเตย์กับเป็นศูนย์ศึกษาทองเหลืองค่ะ
โอเค
ไปกันเลย
อันนั้นรูปปั้นใครคะน่ะที่กำลังดูดน้ำในกระบอกน้ำอ่ะ
พระอภัยมณีค่ะกำลังเป่า
ใช่เหรอเขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ค่ะ
พระอภัยมณีเขาทำอะไรอยู่คะน่ะ
เป่าปีค่ะ
อืมได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยิน
โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาพักค่ะ
อ๋อเอาไว้ให้นั่งพักผ่อนกินกาแฟอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาเรียน
อ๋อตอนนี้เพิ่งมีลูกค้าทานเสร็จเพิ่งออกไปเนาะ
ไปร้านร้านอื่นก่อนดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวไปนั่งที่อื่นนะ
ในในน้ำเนี่ยเราสามารถให้อาหารปลาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อาหารปลาเราจะเอามาจากไหนคะ
ในเรือน
อ๋อในเรือน
ตรงนี้เป็นเรือนพระอภัยมณีค่ะแล้วก็เรือนรจนาค่ะ
อ๋อ โอเคเรือนนี้เขาให้ให้เราพักค้างคืนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืมเป็น เช่านอนเหมือนรีสอร์ทเหมือนโฮมสเตย์นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะโฮมสเตย์ก็อยู่ตรงข้าม
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นดอก
ดอกอะไรคะ
มันชื่อ หรือเปล่า
ฮะ
มันชื่อหรือเปล่า
ชื่อบานชื่นเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ
หรือว่าดอกชบา
จะ
ดอกที่เงาะป่าไปทัดหูหรือเปล่า
<laughs> อาจจะเป็นไปได้
ป่ะงั้นพาชมต่อค่ะมีอะไรอีก มีเรือนกี่หลังเนี่ย
มีอยู่สามหลังค่ะ
สามหลังเหรอ
เรือนพระอภัยมณีเรือนรจนาเรือน สุราอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
เรือนสุราด้วยเหรอ
ใช่
เรือรจนา
อ๋อ
แล้วต่อจากเรือนรจนา
เรือนเกษราค่ะ เรือนเกษราจะเป็นจุดที่ขายอาหารเครื่องดื่มค่ะ
ตรงนี้นะคะ
นี่ก็มีอีก
อันนี้คือศาลาริมนา
นั่งชมแบบนี้
อืม
บรรยากาศอะไรคะ
ไหนคะ
บรรยากาศทุ่งนาค่ะ
โอ้มีต้นอะไรด้วยนะ ต้นปาล์มหรือต้นตาล
ตรง ต้นปาล์ม
บรรยากาศดีไหมคะ
ดีค่ะ
เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวไหม
ชื่อ ค่ะ
เที่ยวที่ไหนนะคะ เชิญชวนมาเที่ยวที่ไหนนะคะ
ท่ากระยางรีสอร์ทเอ้ยท่ากระยางคาเฟ่ค่ะ
โอ โอเคป่ะ
ไปชมต่อค่ะนี่ค่ะนี่
ลำสองมือ
นี่คือเรือนสุด อันสุดท้ายนะคะจะเป็นเรือนให้ สั่งกาแฟแบบนี้
อ๋อไหนคะเดินสุดเดินที่สั่งกาแฟ
เรือนสุดท้ายนี่ชื่ออะไรคะ
ป่ะนำไปค่ะ
ลืมลืมอีกแล้ว
เรือนเกษราค่ะ
Yes
กันเลย
อืม
ลงมาจากตรงนี้ก็ได้ต้องรอ
โอเค
เอาเขาลงมา
อืม
นี่ค่ะทางเข้าเรือน
อ๋อนี่คือได้กลิ่นหอมกาแฟคลุ้งมาเลยนะเนี่ย
ขึ้นมาดูค่ะ เป็นเรือนไม้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้สวยงามมาก
ตรงนี้จะมีให้นั่งเล่นนะคะ
อืมเออ
นั่งจริงจังได้ไหมคะ
อะไรนะคะคุณแม่
นั่งจริงจังได้ไหมคะ
ไหนคะที่สั่งกาแฟ
ตรงนี้เลยค่ะ
โอเค
มีเมนูหลากหลายเลยค่ะคุณผู้ชม
โอเค
ตรงนี้เลยค่ะวับวับอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ป่ะ แต่เราสั่งเราสั่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะงั้นเดี๋ยว
เจ้า ไว้ตรงไหนให้ชมอีกไหม
บรรยากาศดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเค
แป๊บนึงนะหนูไม่ใส่ ขอใส่รองเท้าก่อน
โอเค ป่ะ
นี่ก็คือรอบๆนะ
ป่ะรอบนอกเป็นยังไงบ้าง
รอบ
ป่ะ
หน้า
เดินนำไปหน่อยค่ะ
นะ นี่ก็คือทางเข้า
อันนี้ตัวอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือ
นางอะไรคะเนี่ย
นาง
มีปีกมีหาง
นางเกด เกดอะไร
นางกินนารีค่ะ
นางกินนารีหรือเปล่า
คิดว่าถามถึงชื่อ
ฝันจริงๆค่ะ
โอเค ที่วนไปด้านนี้ก็จะเป็น
ทางออก
ทางเข้าทางออก อ่ะเราเดินวนโดยรอบแล้ว โอเค จะปิดท้ายรายการหน่อยไหมคะ
มาปิดท้ายตรงนี้ดีกว่าค่ะ มีป้าย จะได้จำได้ คุณผู้ชมจะได้ติดต่อง่ายๆ
โอเค
เห็นไหมคะ
สำหรับวันนี้นะตั๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ